สวัสดีครับ ช่วงนี้หลายคนอาจจะได้ยินข่าวว่าประเทศนั้นประเทศนี้ซื้อเครื่องบินเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะอินเดีย หนึ่งร้อยสิบสี่ ลำนะ แล้วประเทศนั้นก็ได้ข่าวว่าจะซื้อรุ่นนั้นรุ่นนี้ หลายคนสงสัยว่ายุคนี้โดรนเข้ามามีบทบาทในการรบมากขึ้น เครื่องบินยังจำเป็นอยู่ไหม แอดมินอยากจะบอกว่าโดรนยังมีข้อจำกัดนะครับ เรื่องพิสัยการบินแล้วก็การบรรทุก ยังไงก็มาแทนเครื่องบินไม่ได้ เครื่องบินปฏิบัติภารกิจได้ครอบคลุมมากกว่า แล้วแต่ว่าใครจะหามาให้เหมาะสมกับประเทศตัวเองนะ ประเทศไทยก็ ต้องการเครื่องบินอยู่เหมือนกันในช่วงนี้ ช่วงนี้หลายๆคนน่าจะเห็นแอดมินเนี่ยพูดถึงเรื่องสุขภาพมากขึ้น เพราะว่าแอดมินเจอมากับตัวอายุมากขึ้นแล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะ เมื่อวานแอดมินพูดถึงเรื่องนาฬิกาสมาร์ทวอชนะที่ช่วยให้เราเนี่ยวางกำหนดการออกกำลังกายได้เป็นผลดีกับเรา วันนี้แอดมินจะมาแนะนำอุปกรณ์การออกกำลังกายอย่างหนึ่งก็คือ Kettlebell นั่นเองนะครับ เราสามารถใช้ Kettlebell เนี่ยในการออกกำลังกายอยู่ในบ้านได้สำหรับคนที่ไม่สามารถออกไปออกกำลังกายข้างนอกได้ ไม่มีเวลาขนาดนั้น เราก็ซื้อมาไว้แล้วก็ออกกำลังกายในบ้านสักครึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีก็ได้ทุกวันทุกวัน มันก็จะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น ไขมันลดลงได้นะ ยังไงก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับ วันนี้แอดมินจะพูดถึงเรื่องเครื่องบินของเรา เราไปตกล่องป่องชิ้นกับ jas39 gripen นะ หลายคนบอกว่าแอดมินเนี่ยไม่เข้าข้าง gripen แอดมินมีอคติกับ gripen ก็ไม่ถึงขนาดนั้น gripen เป็นเครื่องบินที่ดีครับ แต่ว่าดีในรุ่นของมัน ข้อเสียเปรียบของ gripen ก็คือบรรทุกได้น้อย แล้วก็พิสัยการบินที่ไม่ไกลมาก เมื่อเทียบกับ f 16 นะ จริงๆ แอดมินก็ไม่ได้เชียร์ f 16 นะ โดย f 16 Viper ซึ่งแอดมินรู้ข้อมูลว่าเป็นการเอา f 16 รุ่นเก่ามาอัปเกรดเรดาร์แล้วก็ทำให้มันใช้ขีปนาวุธ เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ รุ่น D ก็คือรุ่นล่าสุดที่มีพิสัย หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรได้แค่นั้นเอง แล้วก็เปลี่ยนหน้าเขาเรียกว่าหน้าปัดเล็กน้อย เปลี่ยนหมวกเล็กน้อย แล้วราคามันแพงมาก มันไม่สมเหตุสมผลในการซื้อ ซึ่งถ้าใครติดตามมาจะรู้ว่าแอดมินเนี่ย ตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้กับไต้หวันนะ เพราะว่าไต้หวันซื้อ f 16 Viper แอดมินว่ามันจะคุ้มไหม มันเป็นการย้อมเครื่องบินขายอะ่ะ แล้วก็ตอนนั้นแอดมินก็โดนด่าเละเทะเลยใช่ไหม เฮ้ย f 16 Viper ดีดีอย่างนั้นอย่างนี้ ช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวว่า f 16 ของไต้หวันตกบ่อยนะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่า ต่อให้ไปอัปเกรดแค่ไหนได้ มันยังเป็นรุ่นเก่า ซึ่งศักยภาพก็ไม่ดีขนาดนั้น แต่ว่าราคาแพงมากนะ อันนี้ก็ บอกกันไว้ก่อน ช่วงที่ผ่านมาเรามีเรื่องกับกัมพูชา แล้วเราใช้ f 16 ในการโจมตีนอกเขตเราได้ มีผลงานเยอะแยะมากมายเลย ทำให้หลายคนคิดว่า เฮ้ย f 16 เราขาดไม่ได้นะ ประเทศไทยขาด f 16 ไม่ได้นะ ยังมีความจำเป็นอยู่ แล้วเราจะปวดไปแล้ว เราจะพึ่งพา gripen ได้หรือไม่ มีอะไรที่มันดีกว่า gripen ไหม แน่นอนว่า gripen เป็นเครื่องบินที่ดีนะ ในการที่จะมาเชื่อมต่อลิงก์ทีลิงก์นั่นลิงก์นี่แต่ว่าอย่างว่า มันมีข้อจำกัดในการไปโจมตีนอกประเทศนอกเขตนอกนอกแดนนอกอธิปไตยกันนั่นเองหลายคนบอกว่าเราควรมีจะมีเครื่องบิน f 16 ไว้อย่าปลดอย่าปลดเราไปหาซื้อมือสองได้ไหมหลายคนก็ไปหวังมือสองจากประเทศนั้นประเทศนี้ว่ากันไปนะอิรักบ้างนอร์เวย์บ้าง ทำให้หลายคนต่อก่อนหน้านี้นะคิดว่า f 16 จะใช้ต้องขออนุญาต f 16 เรื่องมากอย่างนั้นอย่างนี้พอมาเห็นผลงานในการโจมตีกัมพูชาแล้วเออ เราขาด f 16 ไม่ได้เราจำเป็นต้องมี f 16 นะหลายคนคิดแบบนั้นแต่ว่าราคามันแพงมากนะสำหรับ f 16 Viper ที่สหรัฐอเมริกาเสนอขายให้กับเราซึ่งมันก็ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่แต่ถามว่า มันมีดีกว่านั้นไหม มีดีกว่า f 16 ไหมที่จะมาแทนนี่เพราะว่าเราไปติดตรงที่ f 16 มันเป็นปลายอายุแล้วใช่ไหมแล้วก็อยากได้เครื่องบินที่เป็นเครื่องบิน stealth มากกว่า แน่นอนว่าเราก็ยังไม่เข้าไม่อนุญาตขาย f 15 ให้กับเรานะ ถามว่าเรายังไปซื้อ jas39 gripen ซึ่งไม่เป็นเครื่องบิน stealth ได้ทำไมเราไม่ไปซื้อ f 16 มาล่ะเออคงกำลังรบไว้สักหนึ่งฝูงก็ยังดีนะอันนี้ใครยังไม่รู้ว่า f 16 นะสามารถพัฒนาขึ้นไปให้มันเก่งกว่า f 16 Viper ได้อีก เคยได้ยิน f 21 ไหมหลายคนยังไม่เคยนะแต่ว่าหลายคนก็คุ้นๆหลายคนก็เคยได้ยินละ f 21 ซึ่งมันเป็นเครื่องบินที่น่าสนใจมากมีคำถามว่า ถ้าเราไม่เอา f 16 Viper เราไปเอา f 21 ได้ไหมซึ่งมันมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ เครื่องบิน stealth มากมากมากกว่า f 16 Viper f 21 คืออะไรเดี๋ยวเอ็นมิดจะเล่าให้ฟังนะ f 21 คือ f 16 แหละแต่ว่าเขาพัฒนาให้มันดีขึ้น โครงการเริ่มต้นคือมาจากบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกาไปเสนอ f 16 ให้กับอินเดียแล้วอินเดียไม่เอาเหตุผลก็คือ ปากีสถานคู่คู่อริของอินเดียมี f 16 อยู่แล้วแล้ว f 16 ของปากีก็ไม่ธรรมดาเป็นป๊อกห้าศูนย์ห้าสองที่มีความสามารถระดับหนึ่งอินเดียก็เลยไม่อยากได้ f 16 ทั้งๆที่ใจจริงก็อยากได้ อ่าบริษัท Lockheed Martin ก็เลยเสนอให้งั้นคุณไม่เอา f 16 ใช่ไหมงั้นฉันเสนอ f 21 ให้คุณซึ่งมันเก่งกว่า f 16 ของปากีแล้วก็เก่งกว่า f 16 Viper ด้วยคุณสนใจไหม f 21 มีการเปลี่ยนเรดาร์ ให้เป็นแบบ อี ซ่า รุ่นใหม่เลย f 16 Viper ก็เปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าให้ใช้แค่ขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี ที่มีพิสัยหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรได้แค่นั้นนอกนั้นก็จะเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนหมวกนักบินให้มันทันสมัยขึ้นเล็กน้อยใช่ไหมแต่ว่าสาระสำคัญคือเปลี่ยนเรดาร์กับใช้ขีปนาวุธหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรได้แต่ว่า f 21 น่ะเพิ่มเข้ามาก็คือใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ เอ็กซ์ ก็คือพิสัยใกล้แสวงความร้อนได้เพิ่มขึ้นมา f 16 ทั่วไปใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ ไนน์ เอ็กซ์ นะ ต้องเป็น f 16 ของสหรัฐอเมริกาจริงๆแต่ว่า f 21 เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกล และที่สำคัญเนี่ยมันมีความแรงเพิ่มขึ้น แล้วก็บรรทุกได้เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจไหม f 21 อ่าน้ำหนักที่ขึ้นได้สูงสุดนะ สอง หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นตัวเลขให้นะ ส่วน f 16 Viper ธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด เยอะพอสมควรนะ แล้วความเร็วสูงสุดของ F ยี่สิบเอ็ด ก็คือ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน f 16 Viper ธรรมดาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น มัน มัน มันขึ้นมาเยอะกว่า และที่สำคัญมากกว่านั้นของ F ยี่สิบเอ็ด ก็คือ ใช้ระบบของ F สามสิบห้า อุปกรณ์บางอย่างมาจากเครื่องบิน stealth ของ F สามสิบห้า เอามาใส่กับ F ยี่สิบเอ็ด เอ็ดมินคิดว่าน่าจะเป็นพวกระบบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆ แค่มันไม่เป็นเครื่องบิน stealth เท่านั้นเอง แต่ว่ามันได้ระบบของ F สามสิบห้า มาใส่ให้กับ F ยี่สิบเอ็ด มันน่าสนใจมาก ถามว่าราคามันจะแพงไหมล่ะ เอ็ดมินก็คิดว่าแพงกว่า f 16 Viper นิดหนึ่ง แต่ว่าความสามารถมันเพิ่มขึ้นเยอะขนาดเนี้ย ถามว่ามันคุ้มไหม มันก็คุ้มในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะ ถามว่าไทยมีสิทธิ์กับ F ยี่สิบเอ็ด ไหม ในเมื่อเราไม่ไม่ไปกับ f 16 แล้วใช่ไหม F สามสิบห้า เขาก็ไม่ขายให้ แล้วก็ไม่ไม่ง่ายที่เขาจะอนุมัติขายให้นะ ซึ่งแอดมิน พยายามวิเคราะห์ตรงๆว่าเฮ้ยเรายังไม่ถึง F สามสิบห้า นะ ก่อนหน้านี้นะ หลายคนก็ว่าเฮ้ยเขาขายให้เราแน่นอน เขาขายให้เราแน่นอนนี่ไม่ว่าไม่ได้ มันก็ไม่ได้จริงๆ หลายคนรออีกสักสิบปี สิบห้า ปีว่าเราเขาจะขายให้ไหม มันก็ยังยากอยู่นะ ถ้าถามว่า F ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันน่าสนใจสำหรับเราไหม F นี่ก็โอเค มันน่าจะได้นะ สัก หลายคนบอกว่าเราขอสักสี่ลำได้ไหม เอาไว้ไปโจมตีเขมรเนี่ย บรรทุก บรรทุกลูกเขียว เอ็ม เค แปดสิบสี่ ไปโจมตีเขมรนะ ขอสักสี่ลำได้ไหม อย่าเพิ่งปลดหมดเลย เพราะว่า gripen มันก็ตัวเล็กนะ มันแบกไม่ได้ สองพัน ปอนด์นะนะ เราอยากได้ F สิบหก มันก็ไม่ ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ ถ้าเป็น F ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ที่มันได้อุปกรณ์ของ F สามสิบห้า มาใส่ให้กับ F สิบหก แล้วก็ใช้ขีปนาวุธทั้งสั้นทั้งยาวได้ บรรทุกได้เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าเดิมอีก มันน่าสนใจนะ ถามว่าไทยมีสิทธิ์ได้ F ยี่สิบเอ็ด ไหม ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเสนอมีโครงการออกมาใหม่ไหมสำหรับ F ยี่สิบเอ็ด หลังจากที่อินเดียปฏิเสธไปนะ ถามว่าอินเดียปฏิเสธเพราะว่ามันไปซ้ำรอยนั่นเองกับปากีสถาน แต่ว่าถ้าเขาทำมาออกมาจริงๆอ่ะ แล้วเสนอทำตลาดจริงๆ เอ็นมินคิดว่ามีคนสนใจเยอะนะ F ยี่สิบเอ็ด เพราะว่ามันเป็นน้องๆเครื่องบิน stealth ก็ว่าได้อะ บอกก่อนนะว่า F สามสิบห้า ใช้ เขาเรียกว่า pattern จาก F สิบหก ไปนะ แค่ไปใส่อุปกรณ์เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง นักบินที่บิน F สิบหก ได้ก็บิน F สามสิบห้า ได้ แล้วนักบินเรา F สิบหก เยอะแยะมากมาย ไม่ได้ ไม่ได้ต้องไปหัดใหม่เยอะแยะจริงๆ คือปรับตัวได้ง่ายอ่ะ เอ็มคิดว่า F ยี่สิบเอ็ด น่าสนใจสำหรับเรานะ ผู้ชมคิดว่ายังไง ถ้าเขามีโครงการออกมาจริงๆ ถ้าเราไปไม่ถึง F สามสิบห้า จริงๆอ่ะ แน่นอนว่า gripen ก็มีความสำคัญระดับหนึ่ง แต่ว่า put the right man on the right job ให้มันปฏิบัติหน้าที่ที่มันถนัด แต่ว่าการไปโจมตีนอกเขตเนี่ย gripen อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ เราจะเป็นต้องมีเครื่องบินแบบนี้ เครื่องบินแบบ f 16 ไป หลายคนไปคิดถึง เอฟ สิบห้า มันก็ใหญ่เกินไปสำหรับเราจริงๆอ่ะ เอฟ สิบหก นั่นแหละ เร็วขึ้นบรรทุกได้เยอะขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เอฟ ยี่สิบเอ็ด เราสนใจไหม อันนี้คือเอามาเอามาเล่าให้ฟังเฉยว่าเออมันมีความน่าสนใจสำหรับเราในอนาคตนะ เอฟ ยี่สิบเอ็ด ไม่เลว ถ้าเราเข้าไม่ถึง เอฟ 35 จริงๆนะ รอดูกันครับผม